ทุกคนที่เอ่อเราได้ทำงานร่วมกันก็ไอก็ดีใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากที่ได้เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ค่ะ
เช่นกันครับ เช่นกันครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
แบบ เบลอเบลอเบลอ
หลอกมาเล่นอีกละหลอกมาเล่นอีกละเออเออเขาบอกว่าเฮ้ยพี่กบเล่นสบายงานเนี้ย ทั้งเรื่องไม่ต้องเดินนั่งวีลแชร์ตลอด
จริงเหรอ
เออแรกๆคิวสองคิวแรกก็โอเคก็นั่งวีลแชร์จริงๆแต่ไม่ใช่ไฟฟ้าก็โอเคเข็นเอาเข็นเอาไม่เป็นไรตัดภาพไปอีกทีกูใส่ชุดตำรวจ ตั้ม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 
โอ้ยิงด้วย มี action
โดนระเบิดตุ้ย ตุ้ย
ระเบิดที่ไหนครับตุ้ยตุ้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ่นพาชิลนิดาพาเพลิน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านแชร์ที่พระรามเก้านะคะ เรามาปิดกล้องละครเรื่อง รักนิรันดร์จันทราค่ะ
ทางช่อง
สาม เป็นคนสวยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในงานนะคะทุกคน
Wow.
สวัสดีพี่อาร์ตยังอ่ะ ในในรูปแบบพี่อาร์ตดูพร้อมผอมดูดิ
เขาเรียกอุดมสมบูรณ์
แก้ผอมเนี่ยแก้ผอมเนี่ย
ทุกคนที่เอ่อเราได้ทำงานร่วมกันก็ไอก็ดีใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากที่ได้เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ค่ะ
เช่นกันครับ เช่นกันครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
แบบมันตัน แบะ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  คือมันตื้นตันไม่รู้จะกล่าวอะไรเดี๋ยวพูดแล้วน้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหล
โอ้
ก็ดีใจนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ต้นพี่ต้องนะครับ พี่ต้นพี่ต้องนะครับที่เอ่อยัง มองเห็นคุณค่าของพระเอกแก่ๆคนหนึ่งนะครับแก่ๆคนหนึ่งนะครับให้เราเป็นพระเอกขอบคุณมาก
เอ่อสองคนจะพูดกันแค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่นี้จะให้พูดอะไร
นี่เราผ่านเวลากันมาตั้งปีกว่าๆพี่ความผูกพันในกองไม่มีบ้างเลยพี่รู้ว่ายังไงความรู้สึกในกอง
ฮะ พี่ไม่ไม่ชอบแสดงความรักออกสื่อ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้พี่กอดจูบกับแม่มาเรียบร้อยแล้วพี่กอดจูบกับแม่มาเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย คุณพูดเล่นไป
อืมเราเราเจอใครเราก็แสดงความรักกับเขาตรงๆเลย
อ๋อ อ๋อ
โอเคนะ ครับเชิญพี่กบก่อนเลยครับช่วยกล่าวแก่ทีมงานผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ครับผม ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็อีกแล้วนะฮะเขาหลอกมาเล่นอีกแล้วเขาหลอกมาเล่นอีกแล้ว เออเออเขาบอกว่าเฮ้ยพี่กบเล่นสบายงานเนี้ย ทั้งเรื่องไม่ต้องเดินนั่งวีลแชร์ตลอด
จริงเหรอ
เออแรกๆคิวสองคิวแรกก็โอเคก็นั่งวีลแชร์จริงๆแต่ไม่ใช่ไฟฟ้าก็โอเคเข็นเอาเข็นเอาไม่เป็นไร
เอ๊ะ
ตัดภาพมาอีกทีกูใส่ชุดตำรวจ ตั้ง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 
โอ้ยิงด้วย มี action
โดนระเบิดตุ้ย ตุ้ย
ระเบิดที่บ้านไหนครับตุ้ยตุ้ย ที่ไหนครับที่ประเทศไหนระเบิดตุ้ยฮะพี่ คือตุ้มก็ตุ้มสิพี่กบมันตุ้ยอะไร
แล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่เสื้อผ้ามันเจาะรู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 นะเสื้อกูเออ โดนระเบิดโดนยิงโดนอะไรใช่ไหมอ่าใช่ไหมเละเละวันนั้นเละมากนะฮะ
สุดยอดครับ
แล้วก็ไปตายอันนั้นอันนั้นที่หนึ่งแล้วโดนยิงอีกที่หนึ่งที่ที่แอคสตูใช่ไหมวันนั้นอ่า
พี่ action ใส่สลิงป่ะ
ไม่ได้ใส่โอ้แค่นี้กูก็เหมือนโดนหลอกพอแล้ว
เฮ้ยสนุกต้องขอบคุณทีมงานที่ทำให้รักนิรันดร์จันทราเหมือนสนามเด็กเล่นของกู
เออ เดี๋ยว
ดูกูมีเพลินอยู่คนเดียวเลยอะ
แล้วแล้วมันเหลือสองข้างหรือข้างเดียว
อะไร
ใคร
ตอนตอนนี้รวมเป็นหนึ่ง ตอนนี้รวมเป็นหนึ่งแต่น้ำที่บ้านแรงฉีดแรงๆก็จะแยกกัน ฉีดแรงๆก็จะแยกกัน
เออชอบ มันต้องรุ่นนี้นะ
ครับมันจะรวมเป็นหนึ่งแต่ว่าถ้าน้ำแรงๆก็โอเคครับนะพี่กบอยากจะขอบคุณอะไรครับ
ฮะอุ้ยเดี๋ยวมันก็เจอกันอีกอะคนแถวเนี้ยเออ
อ๋อโอเคครับกราบขอบพระคุณแม่หนูและพี่ต้องนะครับ
โอ้มึงอยู่เป็น
ที่เรียกกราบขอบพระคุณแม่หนูและพี่ต้องนะครับ
โอ้มึงอยู่เป็น
ที่เรียกผมมาใช้กราบขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับผม
เออ
ขอบคุณพี่ต้นนะครับผมและทีมงานคุณภาพทุกท่านที่
โอ้โห
ทำการแสดงให้เมียดู
ว่าอย่างเงี้ยมีมีแปดเรื่องเออ
เออ เออขอบคุณครับนะฮะอ่ะสนุกกันมาก
ครับผม
เวลาตัดต่ออะไรยังไงก็ยั้งยั้งมันไว้ก่อนเมียกูมาเข้าใจป่ะยั้งยั้งมันไว้ก่อนเมียกูมาเข้าใจป่ะ ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณนะครับคุณป๊อปครับขอบคุณครับ
อ่ะคุณป๊อปครับ
ครับเป็นรุ่นใหญ่ที่ได้เอ่ยนาม
นะครับแล้วก็ทีมงานทีมไฟนะครับผู้กำกับของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือพี่พี่ต้องนะครับแล้วก็แม่หนูนะครับก็มีความสุขครับหนึ่งปีห้าเดือนนี้นะครับเราได้ทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันนะครับคือเป็นธีมแวมไพร์นะครับอันนั้นเขาข้ามศตวรรษของเราข้ามปีนะครับของเราข้ามปีนะครับสุดยอดครับผมอ่ะ
ค่ะก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะขอบคุณ ที่ ให้โอกาสนะคะพี่ต้นนะคะพี่ต้องแม่หนูด้วยนะคะให้โอกาสซานิมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จริงเคยร่วมงานกับแม่หนูมาแล้วนะคะแล้วก็ ขอโทษด้วยที่พอดีมันหนึ่งปีห้าเดือนขอโทษที่หุ่นกับหน้าไม่ continue หุ่นกับหน้าไม่ continue การตัดต่อมันจะแอบลำบากนิดนึงนะคะแต่ว่าทีมงานว่าเก่งมากนะคะแล้วก็ที่จริงต้องขอขอบคุณนะคะพี่เป้าด้วยนะคะขอบคุณผู้กำกับนะคะจำจี้จำชัยที่จริงผู้กำกับคนนี้จำจี้จำชัยหนูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเคยเจอพี่เป้าบอกเลยพี่เป้าหน่อยนะคะ นะคะแล้วก็ได้มาเจอกันเรื่องนี้สนุกมากเพราะว่าพี่เป้าเนี่ยเป็นคนที่แบบเฮ้ยเล่นมาก่อนเลยทำมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดโอกาสให้เราคิดเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สนุกจริงๆอยากให้ดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ครบเนาะมีทุกอย่างเลยบู๊อย่างเมื่อกี้ได้เห็นบู๊แอคชั่นลบใช่จูบกันตบกันตีกันมีครบทุกอย่างเดี๋ยวรอดูค่ะ
ก็โอ้โหดังทางผมก็แม็กตัวแม็กเองก็คือ ขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมผมเชื่อว่าผมได้จากเรื่องนี้เยอะนะครับผมผมได้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเป็นครูที่สอนผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแน่นอนอย่างพี่เมย์นะครับขอบคุณฝั่งฝั่ง acting ด้วยนะครับที่แบบว่าจ้ำจี้จ้ำไชนะครับผมคอยคอยดูทุกรายละเอียด ซึ่งซึ่งสุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เราเองเราได้ได้เอามาใช้ ผมได้เอาไปใช้เรื่องหน้าแล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะ นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนนะครับผม อย่างพี่เคนเนี่ยก็แบบว่าให้ความเป็นกันเองเนาะแบบว่า แบบมาทวนบทกับผมอะจนแบบเออจนจนชินจนคล่องอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ ขอบคุณ พี่เป้านะครับผมอย่างอย่างพี่เป้าเนี่ยก็แบบว่าเป็นวิธีการแสดงออกอย่างแมนๆนะครับผมการสอนอย่างแมนๆซึ่งซึ่งเราก็ได้ได้ได้เรียนรู้อะไรหลายๆหลายๆอย่างนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม แล้วก็ ขอบคุณที่สำคัญก็ทีมงานที่น่ารักทุกคนที่คอยแบบว่ามาเล่นมาเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็ทีมเสื้อผ้าก็น่ารักมากจริงผมผมชอบ I love you I love you นะครับผม
เอาจริงๆนะก็คืออย่าไปแข่งกับเขาเลยให้เขาเถอะ
เออให้เขาไปเถอะนะ
ถ้าแต่งมาขนาดนี้โบกแท็กซี่ยังไงคะพี่บอล เรียกแก๊ปเอา แต่ว่าอีกคนนึงนักแสดงนะคะที่ไม่ได้ขึ้นมายืนตรงนี้นะคะมีพี่มิงด้วยนะคะ
ครับ
พี่มิงนะคะพี่มิงพี่มิงคือใช่ได้พี่มิงอยากอยากให้ขึ้นอยากให้ขึ้นพี่มิงไหวไหม
เชิญนะครับผม ใช่เชิญเชิญเข้ามาเลยครับ ใช่ครับผมแล้วก็
คือพรุ่งพรุ่งนี้พอดีพรุ่งนี้พี่มิงจะผ่าตัดพอดี
เอาเหรอ
ใช
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอพูดอีกนิดนึงก็ขอบคุณขอบคุณทางนางผู้จัดด้วยนะครับผมก็ที่ที่เลือกเนาะแล้วก็ให้โอกาสเป็นบทที่ดีมากๆครับผมก็ก็ดีใจภูมิใจที่ที่ได้เล่นบทนี้นะครับก็หวังว่าจะรอดูทาง
่ อืม
ทางทีวีด้วยกันทุกคนครับขอบคุณพี่ต้องพี่ต้นแล้วก็แม่หนูมากครับครับผม
ครับ
ค่ะสำหรับแม็กเองก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานกับแม่หนูซึ่งรู้จักแม่หนูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนนะคะขอบคุณพี่ต้องพี่ต้นนะคะลุงโนแม่หนูแล้วก็ทุกๆท่านเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานเรื่องนี้นะคะขอบคุณค่ะ
แขนลอดมาจับหูตัวเอง ใช่แล้วนั่นแหละ อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายไม่ถึงแตะไหล่ถ้าผู้หญิงไม่ถึงแตะนมไว้นะฮะ
อ่ากอดนมไว้กอดนมไว้อ่า
โอเคพร้อม
พร้อมแล้ว
เตรียมตัว
โอเค
เริ่มไปหมุนหมุนอ้าวหนึ่งสองสามสี่ก้มหัวฮะห้าหก
ก้มหัวลงครับก้มหัวลง
เจ็ดเอ้ย ใครเปิดแฟลชอ่ะบ้าบอแสบตาไปหมด
แล้วต่อนะ ก้มหัวลงก้มหัวลง
หมุนหมุนไปตะกี้อย่าเปิดแฟลชนะผมมัวหมดเลยอ่ะ
ก้ม ก้มหัวลงก้ม ก้มหัวลง
ก้มหัวลงหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปไปเป่าเป่าผู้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 ไฟหรือนกหรือนกไฟ
และผู้โชคดีได้แก่
เอาแล้วใครห้าพันห้าพันครับ
รางวัลนี้ครับ
อย่าเพิ่งประกาศนะกล้องสลับเลย อย่างนี้เลยนะกล้อง ปึ๊บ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  dolly เข้าฟวบฟวบฟวบแล้วผู้ที่ได้
รางวัล ห้าพัน บาทจากแม่หนูชลพีได้แก่คุณ
ล้อฟันฟ้าล้อฟันฟ้าล้อฟันฟ้าฟันฟ้านี่ฟันฟ้าฟันฟ้าฟันฟ้า นิ้ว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 
ห้าพัน บาทจากแม่หนูได้แก่คุณ คุณ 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 คุณ
มันกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมมาอยู่ตรงไหนแล้วให้มันอยู่แล้ว
ฝากให้เธอได้ดู ได้อยู่กับเธอ
ดีมากพี่ป๊อกดีมาก
อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงจะหวังให้เธอเลี้